สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ topic วันนี้เล็กๆไม่ลิเวอร์พูลต้องใหญ่ ไปฟัง detail รายละเอียดกันค่ะ หกสิบเจ็ด เอช นะคะ เข้าได้รายงานไว้อย่างนี้หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวปิเอโรฮินคาปิเอเนี่ยกองหลังทีมชาติเอกวาดอร์ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเพื่อจะมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ค่ะ ก็เพราะว่าฮินคาปิเอนี่แหละค่ะมีส่วนสำคัญในการช่วยเลเวอร์คูเซนนำจ่าฝูงบุนเดสลีกาอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ และก็ลงเล่นให้กับห้างขายยาไปแล้วถึง หนึ่งร้อยห้า นัด นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกด้วย ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจับตามองฮินคาปิเอมากกว่า สอง ปีแล้ว และหวังว่าจะคว้าตัวเนี่ยมาร่วมทีมได้ในซัมเมอร์นี้ โดยคาดว่าจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ในการปิดดีล เนื่องจากฮินคาปิเอเนี่ยยังคงเหลือสัญญากับเลเวอร์คูเซนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ มารอติดตามชมกันนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ